จอยจอย
หืม
ทำอะไรอยู่อ่ะ
And his name is John.
นี่มันไม่ใช่แปรงสีฟันนี่มัน จอยจอย
หืม
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ตอบแชทลูกค้าอยู่ค่ะ
แปรงสีฟันพี่หายอ่ะพี่ขอยืมหน่อยดิ
ก็เอาดิ
อันไหนอ่ะ
อันไหนก็ได้ แปรงหนูมีหลายอัน ใช้ได้เลย
โอเคจ้า ขอบใจเด้อ สดชื่นจริงๆ fresh อืม กินเลยดีกว่า เดี๋ยวเมียด่าเดี๋ยวเมียด่า สดชื่นมาก
โอ้ยเสร็จแล้ว อาบน้ำแปรงฟัน ทำไมแปรงเปียกๆนะ หมี หมีใช้แป้งสีฟันสีอะไรอ่ะในห้องน้ำอ่ะ
ไปสีฟันสีฟ้า
เอิมสีฟ้าที่อยู่นอกแก้วอะนะ
ใช่จ้า อันไหนหยิบง่ายๆพี่ก็เลยเอาอันนั้นแหละ มีอะไรเหรอจ๊ะ
ไม่มีอะไรแค่ หิวน้ำ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำให้นะ เอาน้ำ
ไม่หิวแล้ว
เอาก็บอกหิว
ไม่หิวแล้ว ไม่หิวแล้ว
น้ำ บี เอ็น เค เขาดีจะตายอ่ะ
ไม่หิวแล้ว
เมื่อกี้ยังหิวอยู่เลย อะไรไม่รู้ อืมมีรับ ห้อง ห้อง นั่นนั่น ว้าว นี่ใกล้จะชนะนี่ เป็นอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนะแล้วชนะแล้ว ชนะแล้ว
โอ้ยจอยมาเล่นเก่งจังอะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เก่งมาก เป็นอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เย้ อะไรเป็นอะไร เป็นอะไร
เป็นอะไรเนี่ย
คือ จะบอกความจริงให้เอาไหม
ว่า
เรื่องมันเป็นอย่างนี้
โคโควาโนดีดิซาเดกา ดีซาเดกา
ไม่พูดเยอะมันเจ็บขากูไม่พูดเยอะมันเจ็บขากูพูดมากไปเดี๋ยวมึงเจอลุงกูลุงกูนั่นเขาชื่อลุง
ส่งมาโยมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่าง
And his name is John.
นี่มันไม่ใช่แปรงสีฟันนี่มันแปรงสีขี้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 
C.